สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับผมนายชาวิเคราะห์บอลครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับฟุตบอลวันนี้ครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับ ผลงานของเมื่อวานครับตัว VIP ครับทำงานอีกแล้วครับสำหรับอิสตันบูลบูยาเชคครับเปิดบ้านชนะ กิริยันสปอร์ไป3-1ครับตัว VIP ครับทำงานทุกวันครับช่วงนี้ครับ ปิดท้ายเดือนได้อย่างสวยงามครับสำหรับเมื่อคืนครับอิสตันบูลบูยาเชคเปิดบ้านถล่มกิริยันสปอร์ไป 3-1 ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับราคา1ลูกครับคู่อื่นที่ให้ไปครับคู่แรกครับมิเชแลนด์เจอกับโอเดนเซ่ครับคู่นี้ให้รองโอเดนเซ่1ลูกครับจบโอเดนเซ่ชนะ 2-1 ครับกินเต็มไหมครับสำหรับคู่ที่2ครับเวโรนาครับเจอกับโรม่าครับคู่นี้ให้รองเวโรนาครับเป็นเวโรนาครับแพ้ให้กับโรม่าไป3-1ครับเสียเต็มไหมครับคู่นี้ครับคู่ที่3ครับมอนซ่าเจอกับโบโลญญาครับคู่นี้ให้รองโบโลญญาปอปาครับโบโลญญาครับบุกไปชนะได้ 2-1 ครับคู่นี้กินเต็มๆครับคู่ที่4ครับเอลเช่เจอกับเคตาเฟ่ครับไม่ดีเหลือเกินครับเกินเยียวยาครับเอลเช่ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเคตาเฟ่ไปครับเสียไปเต็มๆครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าเมื่อวานครับ เข้าเต็มๆไป3ตัวครับเสียไป2ตัวครับวันนี้เอาใหม่ครับเริ่มต้นเดือนใหม่ครับตัว VIP วันนี้ครับมาตามกันที่ LINE แอด นี้ได้เลยครับต้องบอกว่า ทีเด็ดจริงๆครับ VIP วันนี้ต้องบอกจะเริ่มต้นเดือน ใหม่ได้อย่างสวยงามแน่นอนครับผมรับประกันครับสำหรับตัว VIP แน่นอนครับโอเคครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง ปอร์โต้เจ้าบ้านครับเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้ปอร์โต้เจ้าบ้านครับ5นัดที่ผ่านมาพวกเขามี9คะแนนครับแอตมาดริด5นัดที่ผ่านมาพวกเขามี5คะแนนครับปอร์โต้ต้องบอกว่าเข้ารอบไปแล้วครับแอตมาดริดพวกเขาต้องการ3คะแนนครับวันนี้เพื่อต้องการไปเล่นยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ครับ เพราะเอาที่3ของกลุ่มไปเตะยูโรปาลีกครับไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่มครับรอบน็อกเอาท์ครับรอบต่อไปครับ สำหรับ วันนี้ครับ ปอร์โต้ครับเปิดบ้านเจอกับแอตมาดริด ผลงานที่ผ่านมาของคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นแอตมาดริดครับที่เปิดบ้านชนะปอร์โต้ได้2-1ครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ครับที่ผ่านมาในลีกครับนัดที่ผ่านมาของปอร์โต้พวกเขาบุกไปเยือน ซานต้าคาร่าครับทำได้แค่เสมอครับ1-1สำหรับแอตมาดริดนัดที่ผ่านมาพวกเขาไปแพ้ให้กับคาดิสครับ3-2ครับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นปอร์โต้ต่อปอปาคู่นี้ผมบอกเลยครับเข้าทางปอร์โต้เหลือเกินครับแอตมาดริดพวกเขาต้องเปิดเกมรุกเพื่อ3คะแนนครับจะทำให้เกมวันนี้ครับเข้าทางปอร์โต้ครับที่ เข้ารอบไปแล้วครับวันนี้ครับปอร์โต้ต้องการจะเข้าไปที่1ของกลุ่มให้ได้ครับต้องเก็บ3คะแนนให้ได้เหมือนกันครับแอตมาดริด ถ้าจะการันตีไปเล่นยูโรปาลีกรอบต่อไปต้องเก็บ3คะแนนให้ได้เหมือนกันนะเพื่อเอาอันดับ3ของกลุ่มครับคู่นี้ครับผมมองครับคู่นี้บอลมันเข้าทางปอร์โต้ครับคู่นี้ครับถ้าใครอยากวัดน้ำล้นๆให้ไปอยู่ที่ราคาปอปาปอร์โต้ครับ ถ้าใครเน้นสายปลอดภัยไว้ก่อนก็ไปที่ราคาเสมอปอร์โต้ครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับคู่นี้ครับ สำหรับตัวผมวัดไปเลยครับคู่แรกไปที่ต่อปอปาปอโต้ครับเข้าทางปอโต้แน่นอนครับเราไปต่อกันคู่ที่2ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิคครับพบกับอินเตอร์มิลานครับ คู่นี้ครับต้องบอกว่าเข้ารอบไปด้วยกันทั้งคู่ครับบาเยิร์นมิวนิคเข้าเป็นที่1ของกลุ่มแน่นอนครับตามมาด้วยอินเตอร์มิลานครับเข้าเป็นที่2เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ครับแต่ให้ครบโปรแกรมไปเท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้ครับคู่นี้ ครับเจอกันนัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นบาเยิร์นมิวนิคครับที่บุกชนะอินเตอร์มิลานได้2-0ครับคู่นี้ครับผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ครับช่วงหลังครับนัดที่ผ่านมาของบาเยิร์นมิวนิคครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มไมนซ์ 0-5 ไป6-2สำหรับนัดที่ผ่านมาของอินเตอร์มิลานครับผลงานทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านชนะซามโดเรียไป3-0คู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิคต่อ1ลูกครับคู่นี้บอกเลยครับทั้ง2ทีมครับน่าจะ rotation น่าจะใช้ผู้เล่นตัวสำรองครับลงครับที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสนามลงมาสัมผัสเกมแชมเปี้ยนลีกบ้างครับสำหรับวันนี้ครับมองแล้วครับถึงแม้จะไม่ได้จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่สำหรับตัวผู้เล่นแต่ผมมองนะครับบาเยิร์นมิวนิกในบ้านครับ พวกเขาเหนือกว่าครับทั้งตัวจริงตัวสำรองพวกเขาต้องบอกว่ามาตรฐานดีกว่าอินเตอร์มิลานเยอะครับคู่นี้ครับสำหรับราคา1ลูกบาเยิร์นมิวนิกน่าจะใสๆครับคู่นี้ครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วยครับนัดส่งท้ายครับรอบแบ่งกลุ่มน่าจะจัดเต็มใส่อินเตอร์มิลานแน่นอนอินเตอร์มิลานคงจะ ปล่อยแล้วครับนัดนี้ไม่น่าจะ ซีเรียสหรือว่าไปจริงจังอะไรมากครับเพราะพวกเขายังมีฟุตบอล ลีก นัดหน้าให้ลงเล่นครับต้องไปเน้นในลีกครับสำหรับแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่วันนี้ครับมองแล้วยังไงบาเยิร์นใสกว่าเยอะครับคู่นี้ครับคู่ที่2ไปเลยครับบาเยิร์น1ลูกไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับคู่นี้ครับ เอาละครับเราไปต่อกันคู่ที่3ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตครับคู่นี้5นัดครับมี7คะแนนเท่ากันครับสำหรับคู่นี้ครับคู่นี้บอกเลยครับวันนี้ใครชนะเข้ารอบ 100% ครับสำหรับผลงานของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาครับลิสบอนครับพวกเขาไปแพ้ให้กับอาลูก้าครับ1-0สำหรับแฟรงก์เฟิร์ตครับนัดที่ผ่านมาในลีกพวกเขาก็แพ้ให้ดอร์ทมุนด์เหมือนกันครับ2-1ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนครับที่บุกไปชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้3-0คู่นี้ราคาเปิดเป็นลิสบอนต่อปอปาคู่นี้บอกเลยครับสถานเดียวครับที่แฟรงก์เฟิร์ตจะเข้ารอบครับต้องเก็บ3คะแนน ให้ได้ครับ ลิสบอนขอแค่เสมอพวกเขาก็จะเข้ารอบครับ สถานการณ์เป็นแบบนี้ครับมันบีบบังคับให้แฟรงก์เฟิร์ตครับต้องเปิดเกมรุกใส่ลิสบอนครับซึ่งจะเข้าทางลิสบอนแน่นอนครับคู่นี้ครับลิสบอนครับพวกเขาเล่นในบ้านครับพวกเขาอย่างที่เราเห็นครับสเปอร์ก็โดนทีเด็ดของลิสบอนมาแล้วครับในการเล่นสวนกลับครับคู่นี้ผมมองนะครับ ลิสบอนน่าจะดูดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับใครครับเหมือนคู่เมื่อกี้แล้วใครเหมือนคู่แรกครับปอโต้กับแอนใครที่อยากได้น้ำล้นๆหรือวัดใจเลยให้ไปที่ราคาปอปาลิสบอนครับแต่สายปลอดภัยครับให้อยู่ราคาเสมอไปก่อนครับคู่นี้มองแล้วลิสบอนไม่น่าจะแพ้แฟรงก์เฟิร์ตในบ้านครับน่าจะ ต้านทานเกมรุกของแฟรงก์เฟิร์ตไว้ได้ครับคู่นี้ผมมองแล้วลิสบอนมีเกมสวนกลับ ที่พร้อม จะเล่นงานแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ตลอดเวลาคู่นี้ครับง่ายๆครับอยู่ สปอร์ติ้งลิสบอนปอปาครับ สำหรับคู่ที่ 4 ครับ โอลิมปิกมาร์เซยครับเจอกับสเปอร์ครับคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ตรงครับคู่นี้กลุ่มดีเหมือนกันครับคู่นี้ใครชนะเข้ารอบเหมือนกันครับผลงานนัดที่ผ่านมาครับของมาร์เซยเจ้าบ้านครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาลงเตะในลีกเอิงครับเสมอกับสตาร์บุกไป2-2นัดที่ผ่านมาของสเปอร์บุกไปชนะบอร์นมัธได้3-2ครับสุดมันครับ คู่นี้เจอกันนัดแรกครับสเปอร์ชนะไป2-0คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นสเปอร์ต่อปอปาครับ เหมือนกันครับสถานการณ์ ของ กลุ่มนี้ครับใครชนะเข้ารอบครับนัดนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับวันนี้ครับมักเซยครับจำเป็นเหลือเกินครับต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ครับถ้าอยากเข้ารอบครับ มาทรงแบบนี้ครับต้องบอกว่าเข้าทางสเปอร์อีกแน่นอนครับพวกเขาครับแค่เสมอก็จะเข้ารอบครับสเปอร์ครับวันนี้ครับสเปอร์พวกเขา น่าจะใช้เกมรุกที่จัดจ้านกว่าครับ เล่นเกมสวนกลับที่พวกเขาถนัดครับ มองนะครับคู่นี้สเปอร์คมกว่าครับสถานการณ์มันบีบบังคับมักเซยต้องเล่นเกมรุกครับแน่นอนครับสเปอร์พวกเขาชอบจริงๆครับใครมาบุกใส่เขาครับ พวกเขาเล่นงานได้ตลอดครับสำหรับคู่นี้ครับอย่างเหมือนคู่เมื่อกี้เลยครับ ราคาครับถ้าอยากวัดใจก็ไปที่ปอปาสเปอร์ครับแต่ถ้าปลอดภัยก็ราคาเสมอสเปอร์ไว้ก่อนครับคู่นี้มองแล้วครับเข้าทางสเปอร์ครับยังไงก็อยู่สเปอร์ไว้ก่อนครับวัดไปเลยครับสเปอร์ปอปาครับ คู่สุดท้ายครับเรเวอร์คูเซ่นเจอกับขับบูธครับคู่นี้ครับบอล VIP ครับ ต้องบอกว่าขับบูธครับเข้ารอบไปแล้วครับเลเวอร์คูเซ่นครับต้องการ3คะแนนครับเหลือเกินครับเพื่อลุ้นไปยูโรป้าลีกครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุด เป็นขับบูธที่ชนะเลเวอร์คูเซ่นได้1-0นัดล่าสุดของเลเวอร์คูเซ่นในลีกพวกเขาแพ้ให้กับอาร์บีไลป์ซิกไป2-2สำหรับขับบูธนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านชนะ เอสเซนเดไป4-1ครับคู่นี้ใครอยากได้ทัศนะหรือบทวิเคราะห์บทสรุปของคู่นี้ว่าผมให้ไปในทิศทางไหนครับมาตามกันในกลุ่มได้เลยครับใน LINE แอดนี้ได้เลยครับหรือลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ สรุปให้ฟังครับว่าวันนี้ครับ ผมให้อะไรไปบ้างครับคู่แรกครับให้ต่อปอปาปอโต้ครับคู่ที่2ให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกที่1ลูกครับคู่ที่3ให้ต่อสปอร์ติ้งลิสบอนปอปาคู่ที่4ให้ต่อมาร์เซยปอภัยครับคู่ที่4ไม่ใช่ให้ต่อมาร์เซยครับคู่ที่4ให้ต่อสเปอร์ปอปาครับคู่สุดท้ายคู่ที่5ไปตามกันในกลุ่มได้เลยครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางผมครับนายชาวิเคราะห์บอล